สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกจัดไปที่ บี เค แปด เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ได้เลยที่ แอท บี เค แปด นิว ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่จิ้งจอกจะได้งบเสริมทัพ สี่สิบสาม ล้านปอนด์หากปล่อยสตาร์สามรายนี้ออกจากทีม และจากช่วงซัมเมอร์ที่ยากลำบากตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างไปจากเดิมได้อย่างสิ้นเชิงสำหรับเลสเตอร์ซิตี้และจากการออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่ย่ำแย่ครับ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับมีการเริ่มต้นฤดูกาลที่แย่ที่สุดในลีกสูงสุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และจะแพ้ หก เกมติดต่อกันซึ่งทำให้พวกเขาร่วงลงสู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแต้มเดียวของฤดูกาลคือนัดเปิดฤดูกาลเมื่อพวกเขาออกนำไปก่อน สองประตูต่อศูนย์แต่ปล่อยให้ถูกตามตีเสมอ สองประตูต่อสอง ในนัดที่พบกับเบรนท์ฟอร์ด เบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมพบว่าตัวเขาเองอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักหลังจากทีมของเขาเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ดีแต่ยังคงได้ทำหน้าที่อยู่ในตอนนี้ โรเจอร์แสดงความกังวลเกี่ยวกับงบประมาณของทีมในตลาดซื้อขายนักเตะก่อนหน้านี้ เมื่อพวกเขาใช้เงินเพียง สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งใช้ไปในการซื้อวอลฟาร์ดกองหลังรายใหม่และจากการขายเวสลีย์โฟฟาน่าออกจากทีมไป โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับยังคงอยู่ในสถานะที่ไม่แน่นอนและเวลาจะบอกได้ว่าตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมมีความสำคัญเพียงใด ทีมสุนัขจิ้งจอกอาจมองว่าทีมของเขาเองมีโอกาสตกชั้นหากฟอร์มการเล่นของพวกเขาไม่ดีขึ้น แต่ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมจะเปิดโอกาสให้เบรนแดน โรเจอร์ทำการเปลี่ยนแปลงทีมของเขา ด้วยเหตุนี้สื่ออย่างเรเตอร์เชียร์ไรท์จึงนำเสนอนักเตะแกนหลักสามคนที่สามารถย้ายออกจากสโมสรได้ในช่วงเวลาสี่เดือนเพื่อระดมทุนให้กับเบรนแดน โรเจอร์ นักเตะรายแรกอายุเซ่ เปเรส กองหน้าชาวสเปนมีเวลาลงสนามจำกัดตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากลงเล่น สี่สิบ นัดและ สามสิบหก นัดในสองฤดูกาลแรกของเขานับตั้งแต่เซ็นสัญญาจากนิวคาสเซิลในปี สองพันสิบเก้า อายุเซ่ เปเรสครับพยายามต่อสู้เพื่อเข้าไปอยู่ในทีมของเบรนแดน โรเจอร์ มีการบันทึกไว้เป็นอย่างดีว่าการขาดนักเตะคุณภาพของเลสเตอร์ซิตี้ในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาเป็นปัจจัยสำคัญในการแข่งขันของพวกเขาในฤดูกาลนี้ โดยมาร์ค ออลไบรตันไม่ได้ถูกใช้งานและเจมส์แมดดิสันถูกโยกไปเล่นริมเส้นทางฝั่งขวาแทนที่จะได้ทำหน้าที่ผู้เล่นหมายเลขสิบ อายุเซเปเรสลงสนามเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ด้วยความพ่ายแพ้ต่อเซาแธมป์ตันและลงเล่นในนัดที่พบกับเชลซีนานกว่าครึ่งชั่วโมงแต่ถูกจับให้นั่งดูเกมจากม้านั่งสำรองในสามนัดก่อนหน้านี้ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้เป็นตัวเลือกสำหรับเบรนแดน โรเจอร์ในฤดูกาลนี้และด้วยค่าเหนื่อยที่นักเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีได้รับค่อนข้างสูงในทีมของเลสเตอร์อาจทำให้สโมสรสามารถปล่อยเขาออกจากทีมได้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมด้วยราคาค่าตัวประมาณ แปด ล้านปอนด์ นักเตะรายต่อไปชักราซูยุนชู ซูยุนชูพบว่าตัวเขาเองอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกับอายุเซเปเรส โดยนักเตะทีมชาติตุรกีรายนี้ครับเคยเป็นหนึ่งในรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมเลสเตอร์ซิตี้หลังจากประสบความสำเร็จในการเข้ามาแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ในปี สองพันสิบเก้า แต่ฟอร์มของเขากลับ drop ลงไปเป็นอย่างมากในช่วงหลัง การย้ายออกจากทีมของเวสลีย์โฟฟาน่าทำให้โรเจอร์เหลือเพียงจอห์นนี่อีแวนชักราซูยุนชู วอลฟัส ดานิเอลอามาตี้และเยนิกเวสการ์ดที่เป็นกองหลังธรรมชาติของเขา อย่างไรก็ตามด้วยการไปอยู่ในแผนการทำทีมของเวสการ์ดนับตั้งแต่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันและอามาตี้ก็ประสบปัญหาในช่วงต้นฤดูกาลแต่ซูยุนชูก็ยังไม่ถูกเรียกเข้าสู่ทีม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง การลงสนามครั้งเดียวของเขาในฤดูกาลนี้มาจากเกมคาราบาวครับที่เอาชนะซอฟพอร์ตเคาน์ตี้ มีการเจรจาเกี่ยวกับอนาคตของเขากับทีมในตุรกีที่เร่งด่วนด้วยสัญญาของซูยุนชูที่ King Power Stadium ที่จะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม อาจเป็นการตัดสินใจที่ดีของสโมสรในการขายกองหลังรายนี้ที่มีค่าตัวราวๆประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ คนสุดท้ายเดนิส ปลาส ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมครับดูเหมือนจะย้ายออกจากเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่โตริโนแสดงความสนใจด้วยการย้ายทีมแบบยืมตัวพวกออปชั่นซื้อขาด เดนิส ปลาสครับลงเล่น ยี่สิบสาม นัดในซีเรียอาเมื่อฤดูกาลที่แล้วและกลับมาที่อีสต์มิดแลนด์ในช่วงพรีซีซั่น แม้ว่าจะสร้างความประทับใจให้กับเบรนแดน โรเจอร์ตลอดช่วงซัมเมอร์ครับแต่เดนิส ปลาสก็มีโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้เพียงเกมเดียวในฤดูกาลนี้เมื่อเขาลงเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เพียง ห้าสิบห้า นาทีเช่นเดียวกับอายุเซเปเรสเขาเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ใช้งานในเกมที่พ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไบรตันและท็อตแนมฮอตสเปอร์ เป็นที่คาดกันว่าครับโตริโนจะกลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งเพื่อเซ็นสัญญาคว้าดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ราวๆ เก้าจุดเก้า ล้านปอนด์จากเว็บไซต์ Transfer Market และจะทำให้การค้าแข้ง สาม ปีครึ่งของเขาในอังกฤษนั้นจบลงได้ นั่นจะเป็นข้อตกลงที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมเปิดขึ้น นี่ก็เป็นการคาดการณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ของทีมเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเดือนมกราคมครับหากมีการปล่อยนักเตะสามรายนี้ออกไปจากทีมก็คาดกันว่าจะมีรายรับเข้ามาประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์เพื่อเป็นการนำมาเสริมทัพให้กับเบรนแดน โรเจอร์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ครับ มาต่อกันที่เลสเตอร์เสี่ยงเสียแมดดิสันแบบฟรีๆหากไม่มีการขยับในเรื่องของสัญญา โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับเตรียมเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ที่ยากลำบากอีกครั้งด้วยหนึ่งในนักเตะที่มีค่าที่สุดของพวกเขาโดยที่เจมแมดดิสันครับเตรียมเข้าสู่ช่วง สิบสอง เดือนสุดท้ายของสัญญาปัจจุบันของเขาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม เจมแมดดิสันวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอที่สุดของเบรนแดน โรเจอร์ในปีที่ผ่านมาโดยทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตูและแอสซิสต์อีก สิบสาม ครั้ง ฟอร์มการเล่นของมิดฟิลด์ตัวรุกรายนี้ครับที่ King Power Stadium ได้รับความสนใจจากทีมอื่นเป็นอย่างมากโดยที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดล้มเหลวในการเสนอราคาค่าตัวเพื่อซื้อนักเตะรายนี้ สอง ครั้งในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ อดีตสตาร์นอริชซิตี้จะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์หน้าทำให้เลสเตอร์ซิตี้ครับตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับยูริติรมัน เมื่อไม่นานมานี้ครับติรมันเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายของเขากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์และได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลแต่การเคลื่อนไหวไม่เคยเกิดขึ้นจริง ดาวเตะชาวเบลเยียมครับยังคงอยู่กับทีมในช่วงเวลานี้แต่ตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้อาจสูญเสียกองกลางในการย้ายทีมแบบฟรีๆเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เว้นแต่ว่าทีมเดอะกันเนอร์จะกลับมาให้ความสนใจนักเตะอีกครั้งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมแม้ว่าพวกเขาจะได้รับค่าตัวที่ลดลงก็ตามที สถานการณ์เช่นนี้ครับเป็นสิ่งที่ทีมจิ้งจอกสยามจะต้องหลีกเลี่ยงในปี สองพันยี่สิบสี่ กับแมดดิสัน ปัจจุบันเพลย์เมเกอร์ของทีมมีมูลค่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์โดยเว็บไซต์ Transfer Market แต่สโมสรไม่เต็มใจที่จะยอมรับข้อเสนอของนิวคาสเซิลที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หากแมดดิสันครับไม่ขยายสัญญาเวลาการอยู่ที่อีสต์มิดแลนด์ออกไปพวกเขาอาจถูกบีบให้ต้องเสียสตาร์ดังในราคาถูกหรือย้ายทีมฟรีเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นได้ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดของทางด้านเจมส์แมดดิสันครับซึ่งมีการคาดกันว่าหากไม่มีการต่อสัญญานักเตะออกไปครับก็จะทำให้แมดดิสันเองอาจจะย้ายออกจากทีมไปแบบราคาค่าตัวที่ไม่สูงมากนักหรืออาจจะต้องย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นได้ครับก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ของเจมส์แมดดิสันกันให้ดีนะฮะ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ